เอาไมค์อีกอันหนึ่งมาหน่อย
พี่ผู้สื่อข่าวคะ
ไมค์อีกตัวหนึ่ง
พี่ผู้สื่อข่าวคะเมื่อกี้ที่อาจารย์กันที่ออกมาตอนนี้อาจารย์พร้อมจะตอบนะคะ ขอให้ถ้าอยากทราบก็เชิญตรงนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องสงสัยเดี๋ยวจะหาว่าเมื่อกี้กันทำไม News reporters, about a while ago, I actually asked you to step back to the line of the news report. So right now, I'm going to actually I'm going to speak two languages, so please wait, okay? ผู้สื่อข่าวคะ ผู้สื่อข่าวคะแบ่งกันดีไหมคะ ข้างหน้านั่งลงสักนิดนะคะ อย่างนี้นะคะ แบ่งกันนะคะ ทุกท่านจะได้เห็นพร้อมกัน เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องพยายามเข้ามานะคะ ขอความกรุณานะคะ โอเค อาจารย์เป็นรองผู้ว่ากทมนะคะ จริงๆ ผู้บัญชาการเหตุการณ์นะคะ ผู้บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่ข้างใน จะเป็นท่านผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรุงเทพมหานคร ข้างในนะคะ ข้างในที่เป็น operation ข้างนอกที่กำกับควบคุมพื้นที่ทั้งหมดจะเป็นท่านผู้อำนวยการเขตจตุจักร เพราะฉะนั้นพี่ๆตำรวจที่มาช่วยเราด้วยในการ secure พื้นที่ขอความกรุณาทำตามนี้เถอะนะคะ ได้โปรดเถอะขอร้องนะคะ ไม่งั้นมันพอทุกท่านบุกเข้าไปอย่างเงี้ยเราต้องหยุดทำงานแล้วก็มาให้พวกท่านเนี่ยออกไปในพื้นที่ที่ปลอดภัย ตอนนี้ทุกวินาทีมีค่ามากจริง ๆนะคะ เพราะว่าเนี่ยตอนนี้ที่ท่านนายกรีบกลับ ก็เพราะว่าเรา detect สัญญาณ
วางวาง
เมื่อเรา detect สัญญาณเราต้องการความเงียบ เพราะสัญญาณที่เรา detect ได้หากมันอ่อน มันจะไม่ได้ยิน แล้วมันจะทำให้เราเห็น location ลำบาก ช่วยได้ช้าท่านนายกกลับเลยนะคะ ขอความกรุณานะคะ Reporters, as a security procedure, we need to actually get you after the line. The reason is that because every second counts, and it's at this point we get some signal. As soon as we get some signal, we need a silent mode totally outside here. Every one of us has to concentrate on the target of the people underneath the rubble. Please stay behind the line or the place that we're going to arrange for you. Nothing is hiding up under this wall or behind the wall. I will keep you informed of every progress that happens. Thank you. โอเคค่ะ Development ตอนนี้นะคะ เนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เราพบสัญญาณชีพอ่อนๆนะคะ ในซากตอนนี้เนี่ย ทาง expert ของเราที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ ทีมของสำนักป้องกันที่บัญชาการอยู่กำลังปรึกษาหารือกันว่าจะเข้าด้วยวิธีไหน มีวิธีเข้าอยู่สองวิธีตอนนี้เลยกำลังหารือกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถึงได้ยังตอบคำถามไม่ได้เมื่อสักครู่นี้อย่าเพิ่งโกรธกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่เท่าไหร่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราคงจะบอกได้ว่าเราพอจะเห็นอะไรบ้างไหมนะคะ ขอความกรุณานิดนึงนะคะ A second ago, we actually found one of the signal, and this is why we're trying to cooperate together so that we concentrate on the tactical team, how we're going to get through to the signal that we actually capture. So this time we really needed to concentrate on that. That's why I actually have to Have you out first and then we work on it. แล้วเมื่อกี้นี้ที่เห็นเจ้าหน้าที่ของสตงมา ที่ต้องการทุกท่านออกเพราะว่าตัวอาจารย์เองไม่ได้รับแจ้งนะคะ ว่าทางสตงจะมา อันนี้อาจารย์ไม่ทราบ อาจารย์ก็เลย ค่อนข้างเอ้าถามสตงเองเลยว่าเอ็มมาทำไมใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อได้รับการ inform ว่าเขาติดต่อว่ามันมีแบบแปลนของอาคารอันเนี้ยที่เขาจะเอามาเพื่อหารือเพราะตอนนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะ พออาคารถล่มลงมาปุ๊บ30 ชั้นมัน stack กันเป็นแพนเค้กเนี่ย เราอะต้องการรู้จริง ๆ ว่าโครงสร้างข้างในอะไรมาอยู่ตรงไหนบ้างโดยละเอียด เพื่อที่เราจะได้วิเคราะห์ได้ว่าเวลาที่ถล่มลงมา ช่องบันไดหนีไฟและช่องลิฟต์ที่เรารู้สึกว่าจะมีจำนวนผู้ survive เยอะที่สุด อยู่ตรงนั้นใช่ไหมเวลาเราสแกนจะได้ตรงตำแหน่งขึ้น เพราะฉะนั้นเขามาเพื่อเอาเอกสารนี้มามอบให้เราเฉยๆนะคะ ว่าตึกอาคารตรงไหนชั้นไหนใช้ทำอะไร An hour ago, when the money inspector agency coming, the owner of the project of this building, they actually just bring a blueprint of the plan of this building for us so that we know which floor is which. Because when the building collapsed as to rubble, we cannot identify much of the structure. And since they know where they provide the staff in each of the floor, we need that detail. Because when it becomes a rubble, it's really difficult for us to pinpoint. If we know which space is used for what, then the scanner that we use to X-ray the signal of the vibe actually tell us much more accurate. So it saves time for us. So that's it. Nothing. They are not the one who actually trying to do anything. That document will be handed over to our staff and then we work with them outside. They are not going to get in. Is it clear? โอเคค่ะ ทีนี้มีคำถามอะไรไหมคะ
เราบอกว่าเจอสัญญาณ ประมาณ
จุดเดียวอยู่ค่ะ จุดเดียวอยู่ค่ะ จุดเดียวอยู่ค่ะ
โซนไหนคะ
ยังไม่ได้ถามเลยเขาวิ่งมาหาพวกคุณก่อนขออภัยนะคะ
ค่ะเป็นไปได้ไหมคะว่าน่าจะมีการแถลงอย่างวันละรอบสองรอบว่าขั้นตอนเราอะไรยังไงบ้างเพราะตอนนี้มันไม่รู้
เดี๋ยว
ทำให้การนำเสนอข่าวมันก็
ค่ะ เดี๋ยวอย่างนี้นะคะ ตอบทีละคำถามค่ะ เดี๋ยวสื่อต่างชาติก็ต้องมาถามแต่เดี๋ยวจะต้องกลับไปทำงาน เมื่อสักครู่นี้สัญญาณชีพที่detect ได้เนี่ยอาจารย์ได้รับรายงานมาแค่หนึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าอาจารย์เดินผ่านกอง expert รบกวนทำความเข้าใจนิดนึงว่าเวลากลุ่มผู้เชี่ยวชาญและกู้ภัยเขาพบแล้วเขาพยายามจะปรึกษากันอาจารย์จะไม่เข้าไปแทรกแซง อาจารย์จะกำกับควบคุมการบริหารงานและการเชื่อมโยงทุกหน่วยเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จะไม่เข้าไปแทรกแซงเขาจะปล่อยเขาตัดสินใจอยู่เดี๋ยวอาจารย์ออกมาอัปเดตค่ะโซนอาจารย์ยังไม่ทราบขอโทษจริงๆทีนี้
แล้วการช่วยเหลือมันจะ ช้าไปไหมอะคะ
แปลว่าอะไรคะ
หมายถึงว่าการช่วยเหลือที่พบตอนนี้ค่ะ
ช้าไปไหม
ที่พบแล้วอะค่ะแล้วจะเข้าไปช่วยเหลือ
ไม่ช้าสิคะก็เพิ่งพบเมื่อไม่กี่นาทีนี้เองค่ะ ประเด็นมันอยู่อย่างนี้นะคะ 72 ชั่วโมงที่เราพูดกันอยู่เนี่ยทำความเข้าใจใหม่นะคะ 72 ชั่วโมงเป็น 72 ชั่วโมงทางหลักการทางการแพทย์ว่าถ้าเกิดเหตุในลักษณะนี้ 72 ชั่วโมงแรกเป็น 72 ชั่วโมงที่มีโอกาสในการรอดชีวิตสูงมาก แต่ถามว่าเราทำไมไม่ พายุเป็นพายุ storm เข้าไปเลยทำไม่ได้ค่ะ เพราะต้องไม่ลืมนะคะเขายังมีชีวิตอยู่โอกาสรอดชีวิตสูง แล้วถ้าเรากวนซากที่กำลังปรักหักพังอยู่แล้วมันถล่มซ้ำ ทีนี้ยุ่งกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องทำด้วยความระมัดระวังวันสองวันแรกจึงทำให้เรามีกระบวนการหน้างานที่ค่อนข้างช้าก็เราต้องวิเคราะห์พื้นที่ก่อน ขอความเข้าใจตรงนี้ด้วย ถามว่าช้าไปไหมไม่ช้าค่ะเพิ่งเจอเมื่อไม่กี่นาทีเนี่ยอาจารย์ได้พอเขาวิ่งมารายงานว่าเฮ้ยเจออาจารย์ออกมาเลยเพื่อให้เขาได้ปรึกษากันเราต้องรู้หน้าที่เราอะนะคะ เราต้องไม่เกะกะ แต่เดี๋ยวกลับเข้าไปพอเจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหาแล้วเนี่ยจะมีคนคอยรายงานอาจารย์เองนะคะ For those of you international news, they have asked me how many of the signal that we pick up. Is at this point I've only been actually informed only one, and I have not known the zone yet because at the time that I know that they detect, they asked me to bring the Prime Minister out because they need to actually consult with the expert immediately in which way they're going to get in. So I have to leave. So right now I have not known yet. Let them actually consult with one another, trying to get to that. And then when I get the report where they actually pick up the signal, I will be actually coming out and inform you again. That 72 hours golden period, please make the communication very clear. By the medical standard, that 72 golden hours is a high chance of survival. After this, we have to speed up. We are not going to stop even after 72 hours. We are going to speed up the process because we want to get to them even faster because it's over the 72 hours golden period. คือพอเลย 72 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ไม่หยุดนะคะ อย่าเข้าใจผิด แต่ถ้าเลย 72 ชั่วโมงเนี่ยโอกาสที่เขาจะอ่อนแอลงเรื่อยๆจะสูงเรายิ่งต้อง speed มันเป็นการ communicate แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ขอความเข้าใจด้วยนะคะ
Does the Prime Minister comment anything inside during
Yeah, ค่ะ Let's English question. The Prime Minister come in so that she can be updated for the situation. And she asked if we still have some of the equipment and then personnel that we need more. Anything that actually obstruct in terms of bureaucratic or anything, she wants us to let her know so that she can ease it up. And then she also went to talk to the ambassador and also the team of international people so that the coordination between one another is actually even more fluent. So that's why she came in and asked for every development. ท่านนายกมาเพื่อที่จะมาทราบถึงสถานการณ์นะคะ แล้วก็อยากทราบความยากลำบากในการทำงาน เพราะว่าท่านนายกเองท่านสามารถที่จะช่วยยืดหยุ่นแล้วทำให้การทำงานร่วมกันเนี่ยมันง่ายขึ้น หรือว่าถ้าติดขัดอะไร พร้อมทั้งทีมที่เป็นนานาชาติที่เข้ามาค่ะในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยเราต้องขอความช่วยเหลือในระดับของนานาชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจของท่านนายกจะสามารถทำให้การให้ความช่วยเหลือเนี่ยมันลื่นไหลมากกว่าค่ะ
We saw a man down.
I left too early, so my guess is they pick up the survival that actually I'm not sure it's a heart rate or I am not sure if there is a movement, because when people still breathing, the lung is still moving as well, just a little. So we that machine that we use is picking up the vibe, and we're picking up whether or not there is a movement Of organ. So that's why we said we pick up the signal. But when we pick up the signal, sometimes that signal is actually something else too. So that's why every time we pick up the signal, you're gonna hear the machine shut off. We need a quiet moment so that we can identify very perfectly what spot that is. สัญญาณชีพปกตินะคะ มันก็มีทั้งสัญญาณชีพและสัญญาณการเคลื่อนไหว บางทีสัญญาณชีพก็จะอ่อนหรือแรงอย่างที่ท่านผู้ว่าให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้ ในขณะเดียวกันเวลาสัญญาณการเคลื่อนไหวอาจจะหมายถึงอวัยวะบางอย่างด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องการความเงียบจริง ๆ ค่ะ เวลาเรา pick up ผู้สื่อข่าวจะได้ยินเราดับเครื่องเป็นระยะ ไม่ได้จะหยุดทำงานหรืออะไรเลยนะคะ งานทำ24 ชั่วโมงแต่เราต้องการความเงียบ โอเคแค่นี้ก่อนได้ไหมคะ อ่ะเดี๋ยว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 แป๊บนึงตอบพี่เขาก่อนตอบพี่เขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะพยายามจัดเวลาที่ออกมาคุยกับพี่ๆดีไหมคะ ทุกๆช่วงสองแบบ เดี๋ยวอาจารย์จะไปกำหนดเวลาให้มันเป็นช่วงซะกับอีกแบบหนึ่งถ้ามี development บางอย่างที่มันควรต้องบอกพี่อาจารย์จะบอกพี่โอเคไหมคะ I will go back and set the time for the news so that I can talk to you guys from time to time. It's going to be a period. For example, maybe late in the morning and then before you guys have to report to your station, I understand that. However, any development that is very major, I will also come out. But right now, can I go back to work, please? ขอบคุณค่ะ <laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะ